เดี๋ยวนี้จริงๆเวลาพอมาเที่ยวเกาหลีเนี่ยคนก็จะแบบหาแต่คาเฟ่แปลกๆคาเฟ่สวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวนี้จะพามาดูคาเฟ่แปลกๆอีกที่หนึ่งอารมณ์สนามหลวง2ก็คือเจ้าคาเฟ่นี้ครับ Aqua Garden Cafe and Aquarium <laughs> เอาเครื่องมาทดลองชอบมากเลยโหมดนี้เข้าไปดูกันนะครับ
คาเฟ่นี้นะครับผมตั้งอยู่ที่เมืองคีฮึง ซึ่งห่างจากโซลประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะ ลงมาทางใต้ในห้าง Living Powerhouse มีที่เที่ยวหลักๆล้อมรอบเนี่ยก็จะมี IKEA Lotte Outlet Everland เย่ ห้างหรูแกลเลอเรียนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ เกสรพลาซ่าบ้านเรา แล้วก็มีหมู่บ้านย้อนยุค ใส่ชุดเที่ยวเล่นกัน แล้วก็มีทะเลสาบคีฮึง ส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำให้มาเป็น side trip มากกว่านะ ก็คือไม่ต้องมาหลักๆไปที่อื่นแล้วอาจจะแวะมา ยังไงก็ดูไว้ขำๆ แชร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ราคาเครื่องดื่มที่เนี่ยสูงกว่าคาเฟ่ทั่วไปประมาณ 30-50% เลย คงเพราะว่าเขาอาจจะต้องมีค่า maintenance ต่างๆ ดูแลเป็นอาหารน้องปลา น้องเต่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราให้อาหารไม่ได้นะ ที่นี่ดูได้อย่างเดียวนะครับ เจ้าของที่นี่เนี่ย จริงๆธุรกิจหลักเนี่ยเขาขายตู้ปลาอาหารปลาสัตว์น้ำเป็นหลักนะฮะ แต่ด้วยกระแสของคาเฟ่ที่เกาหลีเนาะ ใครๆเขาก็เปิดคาเฟ่กันเดินไปไหนก็มีแต่คาเฟ่เขาก็เลยเปิดตามดูบ้างครับผม ให้คนได้กินกาแฟไปดูปลาไปอะไรอย่างนี้ บรรยากาศข้างในนะครับ เย็นสบาย แล้วก็มีกลิ่นแบบป่าดิบชื้นอ่ะ เหมือนนั่งอยู่ในป่า ถ้าใครเคยไปแบบเดอะการ์เด้นที่สิงคโปร์เนี่ย กลิ่นจะเป็นอารมณ์นั้นเลย แบบกลิ่นเขียวๆ กลิ่นน้ำ มีเสียงน้ำตก เต่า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  มีปลาด้วย ปลากินทราย ก็มี กินทำไมอ่ะ แล้วเขาก็จะมีส่วนที่ขายของนะครับผม ให้คนซื้อกลับบ้านไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดดูแล้วมีอารมณ์อยากซื้อขึ้นมาเนี่ย ก็ one stop service จริงๆ ดูๆไปก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียธุรกิจที่ดีนะครับผม ก็คือถ้าไม่เปิดเป็นธีมคาเฟ่เป็นหลักเลยเนี่ย ก็อาจจะ เปิดเป็นพื้นที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาใช้เป็นโชว์รูมได้เนาะ โชว์ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองขาย แล้วก็ไม่แน่นะ ดูไปดูมาคนที่ไม่คิดจะเลี้ยงตั้งแต่แรกเงี้ยครับ ก็อยากจะเลี้ยงขึ้นมาก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหม เหมือนคลิปช่องนี้แหละครับ ดูไปดูมาเนี่ยดูหลายคลิปแล้วอ่ะอาจจะชอบกันก็ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ คราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรที่ไหนมีมาเซอร์ไพรส์ตลอด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ